สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Facebook ทุกคนวันนี้กลับมาพบกับ F Game อีกแล้วกับช่องช่องนี้ Beauty with Saranya Just ffi อ่าวันนี้เพิ่งกลับมาจากที่ทำงานเลยไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยทีเดียวเนาะเดี๋ยวก่อนที่จะอัดวิดีโอก็ขอบอกก่อนเลยว่า อันนี้เป็นหอใหม่ฉากหลังอาจจะเปลี่ยนใหม่เอฟย้ายหอเป็นที่เรียบร้อยแล้วย้ายมาอยู่ใกล้ที่ทำงานใครที่ติดตามเอฟใน Facebook Fanpage หรือว่าใน Facebook ส่วนตัวจะเห็นว่าเอฟเกิดอุบัติเหตุรถล้มนั่นเองตอนขับรถมาทำงาน ที่บ้านก็เลยอยากให้เอฟขับรถแบบใกล้ๆมาอยู่หอใกล้ๆก็เลยย้ายมาอยู่แล้ว สามารถเดินไปทำงานได้เลยเนาะแต่ปกติเอฟก็ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเพราะว่าขี้เกียจเดินนั่นเอง ก็และอีกอย่างหนึ่งเอฟก็อันเนี้ยกลับมาใช้ iPad ถ่ายเหมือนเดิม pattern ทุกอย่างอาจจะไม่เหมือนเดิม หรือว่าการวิดีโอเปิดตัวหรืออะไรอาจจะไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่ไงขออภัยด้วยแล้วกัน เพราะว่าปกติเอฟใช้กล้องถ่ายใช่ไหมแล้วกล้องอาจจะต้องเสียบเข้าโน้ตบุ๊กแต่ว่าเผอิญโน้ตบุ๊กเอฟแบบมันหน้าจอแตกก็เลยไม่ได้เอามาด้วยแต่กล้องมามันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีเพราะไม่ไม่มีคอมเสียบเนาะก็ปกติคอมที่เอฟใช้อยู่เป็นของพี่ชายแต่เมื่อเอฟย้ายหอแล้วพี่ชายต้องทำงานก็เลยเอามาด้วยไม่ได้ก็เลยกลับมาใช้ iPad อันเหมือนเดิมยังไงถ้าเอฟ ซ่อมคอมอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็คงจะกลับมาเป็น pattern เหมือนเดิมแต่ไงอันนี้ขอกลับมาใช้ iPad ถ่ายเหมือนเดิมเหมือนวิดีโอแรกๆก่อนละกันถ้าไม่ชัดยังไงขออภัยด้วยนะคะอ่ะพูดพร่ำทำเพลงมายาวแล้ว วันนี้เอฟจะมาทำวิดีโอนี่เลย เปิดกระเป๋าให้เพื่อนได้ดูกันนั่นเองก็เป็นเปิดกระเป๋าว่าเอฟพกอะไรไปทำงานได้บ้าง แต่มันอาจจะเยอะเกินกว่าที่ชาวบ้านปกติเขาพกกันนะก็คือว่าเอฟเป็นคนขี้กลัวว่ามันจะไม่มีนู่นไม่มีนี่ไม่มีนั่นนั่นเองก็ เรามาเริ่มกันเลย อ่ะสิ่งที่ต้องต้องมีกันอยู่แล้วก็คือว่าตริ้งนี่เลยก็คือโทรศัพท์นั่นเองเป็นอันนี้ก็เป็นยังเป็นอันเดิมที่เคยเปิดเปิดให้ดูไปแล้วเป็น vivo X Shot ซึ่งถ่ายรูปได้กิบเก๋ยูเลกาคืออยากเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แต่เสียดายกล้องก็เลยไม่ได้เปลี่ยนใหม่สักทีก็คือว่าแบบว่า มันกล้องมันเลิศมากจริง แล้วก็อีกเครื่องนึงเอฟจะเห็นว่าหลายๆคลิปที่เอฟเปิดกระเป๋าดูคงเห็นแล้วว่าเอฟใช้โทรศัพท์ของเครื่องแต่ว่าอีกเครื่องนึงจะเป็นของ ZenFone ใช่ไหมแต่ ZenFone นั่นเอฟก็ให้เพื่อนไปแล้วก็ให้เพื่อนไปยืมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยไม่ได้เอากลับมาอะไรอย่างก็เรียนจบกันแยกย้ายกันไปหมดแล้วเนาะก็ส่วนเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องเก่าเป็นโทรศัพท์เครื่องแรกที่เอฟใช้ตังเอฟซื้อมานั่นเองก็ตั้งนานแล้วแต่เอฟเรียนอยู่ประมาณแบบว่าเรียนอยู่ตอนช่วงไหนอะเข้าปีหนึ่งเออเป็นช่วงเครื่องตอนเข้าปีหนึ่งนั่นเองเนาะก็เป็นของ Samsung Y อะไรสักอย่างตอนช่วงมันออกมาแรกๆนั่นเองเนาะก็เรื่องโทรศัพท์จบไปมาถึงในช่วงกระเป๋ากันบ้างดีกว่ากระเป๋าอันนี้เอฟชอบมากพี่ที่ทำงานเขาชอบใบเล็กที่ห้อยติดมาคือมันแถมมาด้วยกันนั่นเองพี่ที่ทำงานเขาชอบใบเล็กมากคือน่ารักดีมันเป็น pattern เดียวกันมันน่ารักมากอันนี้ใบนี้เอฟซื้อมาสามร้อยห้าสิบบาทซื้อมาจากตลาดโรงเกลือที่นครนายกนั่นเองเนาะเอฟบอกเลยเป็นคนไม่วอลแวร์ไม่ซีเรียสเรื่องแบรนด์กระเป๋าถ้าเอฟเจอไหนชอบเอฟก็ซื้อเลยและเอฟเป็นคนที่ชอบสีพาสเทลมากซึ่งมันมีสีม่วงคือเอฟไม่ได้ชอบสีม่วงแต่เอฟชอบสีพาสเทลแต่ว่าสีที่เขามีที่ร้านอะสีม่วงมันดูพาสเทลที่สุดแล้วเอฟก็เลยเอามาเนาะ ก็เจ้ากระเป๋าเล็กนี้สามารถเปิดออกมาได้แบบนี้เอง ซึ่งเปิดออกมาอันนี้ก็จะใส่พวกตัง อันนี้เพิ่งไปเซเว่นกลับมาก็มีตังประปรายอยู่นี้ คือเอฟมาทำงานที่นี่ไม่ได้ใช้ตังเลย เพราะว่าที่โรงงานเขามีข้าวฟรีไว้ให้ แต่ต้องไปซื้อแบบพวกเอออาหารเย็นหรือไม่ก็พวกน้ำดื่มอะไร เพราะเอฟยังไม่ได้เอาตู้เย็นมาเนาะ ก็เลยต้องซื้อน้ำกินเอา ก็ยังไม่ได้มาตุนแช่ไว้ แล้วก็นี่ช่องข้างนี้ก็มีปากกาสีสีเสียบไว้หนึ่งอัน ยังไม่ได้เก็บเข้ากระเป๋า ปากกาก็มีอยู่สองอัน สามารถใส่ขวดน้ำได้นั่นเองก็เลิศจ้า ส่วนซิปก็เป็นซิปแบบใหญ่ๆนี้ชอบมากเลย มีสองสามารถรูดได้สองฝั่งเนาะ เดี๋ยวมาดูฝั่งกระเป๋าเล็กก่อน ในช่องกระเป๋าเล็กนี้ก็จะมี thumb drive เผื่อไว้ save งานนู่นนี่นั่นเป็นอันเดิม แล้วก็มีกระจก สองอันไม่รู้พกไปไหมสองอัน คือมันติดกระเป๋ามาแหละก็เลยพกไปสองอัน แล้วก็มีพลาสเตอร์ยา เพราะว่าเพิ่งรถล้มมาเนาะ แล้วก็มีเครื่องสำอางจะบอกว่าใครติดตามดูกระเป๋าเครื่องสำอางคือเอฟไม่มีนะ เพราะว่าไปทำงานบริษัทเนี้ยมันพกเครื่องสำอางไปเติมระหว่างวันอ่ะมันมันก็ดูเวอร์ไปเพราะมันไม่ใช่แบบทำงานพวกพวกแบบว่า call center หรืออะไร หรือว่าทำงานที่ต้องอวดสวยกันอย่างเงี้ยเอฟก็เลยไม่มีเนาะเครื่องสำอางก็จะมีแป้ง touch up ไปอันเดียวคืออันนี้เป็นมิทินคัพเค้กนั่นเอง ซึ่งเคยบอกแล้วว่าแป้ง touch up ที่ดีมากใช้เหลือแค่นี้ แต่คือตั้งแต่พกไปก็ไม่เคย touch up หน้านะ เพราะว่าเนี่ยหน้าหน้าเนี่ยคือหน้าที่แต่งตั้งแต่เช้ายันกลับมาเย็นเนี่ยก็เป็นแบบนี้ ก็เอฟก็จะใช้การแต่งให้มันติดทนนานอยู่ระหว่างวันไปเลย จะไม่ชอบเติมอะไรมากมายเนาะก็กระเป๋าด้านหน้าก็มีของเพียงเท่านี้นะจ๊ะ มาถึงกระเป๋าด้านในกันบ้างนะฮะ ก็มีค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ข้างในมันก็จะเป็นแบบว่าอันนี้มันจะมีช่องเล็กๆ เนี่ยไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า ไม่น่าจะเห็น เนี่ยมันจะมีช่องเล็กๆอยู่ตรงเนี้ย ช่องเล็กๆตรงนี้ อันนี้เอฟไว้ใส่กระเป๋าสตางค์นั่นเองก็ มันพอดีกับกระเป๋าตังค์เอฟพอดีเป๊ะเลย ซึ่งกระเป๋าตังค์ก็เป็นของ Chanel ซึ่งเป็น Chanel โรงเกลือเนาะ เอฟบอกแล้วไม่ซีเรียสเรื่องแบรนด์ ข้างในก็มีบัตรต่างๆ ที่ยังไม่ได้ทิ้งพวกกด เอ ที เอ็ม และเอฟบอกแล้วตั้งแต่ใครดูตั้งแต่คลิปแรกๆก็บอกว่าเอฟเป็นคนที่ชอบสะสมอะไร สแตมป์มากนี่ ชอบมาก แล้วก็เป็น ยังไงล่ะ แล้วก็มีแบบเป็นแบงค์ที่พี่เขาให้ตอนไปฝึกงานพี่เขาไปเวียดนามมาแล้วเขาให้มานั่นเอง แล้วก็มีบัตรโรงพยาบาลที่รถล้มมา แล้วก็มีพวก เครดิตกง credit card มีแบบบัตรเครดิตที่ทำงานเขาก็ให้ใช้บัตรนู่นนี่ แล้วก็มีแบบพวกสะสมแต้มทั้งหลายเป็น beauty เนาะ ก็มีบัตรสะสมแต้มทั้งหลายว่าสัน Beauty Cottage The One Card คิวเพจนู่นนี่นะ แล้วก็มีบัตรนักศึกษาที่เรียนจบแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งเพราะกลัวจะต้องใช้อีก แล้วก็มีบัตรประชาชนที่อยากทำใหม่มาก เพราะตอนนั้นยังไม่รู้จักเครื่องสำอางเลยไปทำมา แล้วก็มีเหรียญประปรายบาทสองบาทนั่นเองเนาะ ก็เป็นกระเป๋าตังค์แบบนี้ กระเป๋าตังค์ไม่มีอะไรนักหนาหรอก มีแค่นี้แหละ แล้วก็มีกุญแจรถที่เพิ่งขับมาก็กุญแจรถก็จะมีกุญแจรถกุญแจ ห้องกุญแจตู้เตอร์ต่างๆแล้วก็มีเป็นสติ๊กเน่าๆอันนี้ไปซื้อมาจากคุณยายที่เขานั่งขายสงสารเขาก็เลยไปซื้อมานั่นเองเนาะ แล้วก็จะมีเครื่องคิดเลขคือที่จริงเครื่องคิดเลขมันเบิกที่โรงงานได้แต่คือเพิ่งเข้าไปใหม่เนี่ยก็เลยทำเรื่องเบิกอะไรค่อนข้างใจนี่ก็เลยก็เลยพกไปด้วยนั่นเองเนาะซื้อตั้งแต่ตอนเรียนแล้วล่ะแล้วก็มีทิชชู่เป็นคนที่ขาดทิชชู่ไม่ได้ก็ซื้อมาเนาะอันนี้เป็นของคลินิกใครใช้อะไรก็แล้วแต่เป็นคนที่ขาดทิชชู่ไม่ได้ก็เลยพกไปด้วยแล้วก็มีกล่องยาก็คือกินยาแก้ปวดพอรถล้มมาก็เลยพกกล่องยาไปด้วยแล้วก็มีกระเป๋าปากกาซึ่งมาจากตอนที่เรียนมหาลัยแหละก็พกไปที่ทำงานด้วยเพราะมันมีของเยอะดีดูดิเต็มไปหมดเลยมีหลายอย่างมาก แล้วก็ข้างในมีกล่องใส่แว่นนี่เป็นคนใส่ตาสั้นก็กล่องใส่แว่น แล้วก็มีสมุดอันนี้เป็นสมุดเทนที่ไปเริ่มงานใหม่ๆแล้วพี่เขาให้เทนจดทุกอย่างไปในนี้แล้วก็มีสมุดที่จดต่างๆนานาที่ไม่ต้อง แบบว่าจดไว้แล้วก็มาเรียบเรียงใส่สมุดเทนอีกทีนึง แล้วก็มีสมุดใหญ่คือเอาไปเผื่อเพราะว่าสมุดเล่มเมื่อกี้มันจะหมดแล้วก็เลยเอาไปด้วยแล้วมันดูเป็นทางการดีเวลาไปพบลูกคงลูกค้าเนาะ แล้วก็ข้างในมันก็จะเป็นแบบว่า ของไอ้นี่เราจิปาถะที่เป็นเอกสารที่พี่เขาแจกตอนช่วงไปเทรนน่ะแล้วมันโดนฝนอะไรเงี้ยก็เลยเก็บเก็บไว้เผื่อมันมีข้อมูลพวกค่าแรงเริงนู่นนี่นั่นก็เลยยังเก็บเอาไว้อยู่เนาะ ก็ยังไม่ได้ทิ้งก็ยังอยู่แบบนี้แล้วก็ด้านในก็มีกระเป๋าที่เป็นซิปรูดน้อยๆอันหนึ่งนั่นเองก็กระเป๋าก็หมดเพียงเท่านี้นี่มีเท่านี้บอกแล้วไม่ได้พกอะไรไปเยอะแยะพกไปแค่นี้จริงๆไม่ได้มีอะไรเลยกระเป๋าเครื่องสำอางก็ไม่มีเพราะบอกแล้วไม่ได้พกไปแต่งหน้าอะไรมากมายก็มีแป้งพับอันเดียวแล้วว่าจะหาเป็นแบบว่าเต็นท์หรือลิปอะใส่พกไปอีกอันหนึ่งแต่ยังไม่ได้หาใส่ไปเนาะก็วิดีโอนี้ก็มาสั้นๆง่ายๆสบายๆไม่ได้ยาวอะไรมากมายเนาะก็มาเปิดกระเป๋าให้ดูกันว่าเอฟพกอะไรไปทำงานบ้างยังไงขอฝากช่องช่องนี้ไว้ด้วยละกัน Saranya จุด ffi และเอฟก็มี Facebook Fanpage แล้วด้วยชื่อเดียวกับช่องช่องนี้เลย Saranya จุด ffi มี Instagram กับ Twitter แล้วด้วยขณะช่องทางไหนสามารถให้พูดคุยกันได้ยังไงวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วกลับมาพบกับเอฟกันใหม่ได้ในวิดีโอหน้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องช่องนี้ของเอฟกันด้วยเนาะยังไงวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย